กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยิปซีสถานแมจิก How to ดูทะลุจิต วันนี้ครับผมเลือกไพ่มาแล้วนะครับ สิบใบสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ มันคือแนวทางมันคือ แผนที่ที่คุณจะเดินทางไปมันจะเป็นยังไงนะครับในช่วงเจ็ดวันนะครับต่อจากนี้นะครับอ่ะเริ่มมาที่หนึ่ง นะครับ เริ่มพบปัญหายุ่งยากในการตัดสินใจเรื่องความรักแล้วเนี่ย ดูๆแล้วเนี่ยไพ่รักซ้อนแล้วซ้อนขึ้นมาแล้วเนี่ย อ้วนเนี่ย สุขภาพก็โรคอ้วนโรคคอเลสเตอรอลเนี่ยชีวิตไม่ห่างตู้เย็นเนี่ย เปิดหยิบกินได้ตลอด <laughs> เป็นเป็นก็เป็นไพ่พ่อไม้ไพ่พ่อครัวก็ใช่นะไพ่ใบเนี้ย ถ้าความรักไม่ซับซ้อนปัญหาก็ ซ้อนกันวุ่นวายหมด อ่าตัวที่สองเรื่องการเงินไม่ค่อยจะดีนะครับการเงินห้าเหรียญนี่ก็เป็นการเงินที่แย่สุดในสำรับแล้ว ระวังถูกยืมตังค์นะชิงลงมือก่อนคือ ชิงยืมมันก่อนที่มันจะยืมเรา <laughs> อ่ะใบที่สาม สี่ไม้เท้าหมายถึงการงานที่มั่นคงลงหลักปักฐานแล้วสี่เสาแล้วชัดเจนว่ามั่นคงชัวร์ ไม่พังแน่ดูใกล้ดี บางทีมันก็คือ กิจการที่ทำต่อจากพ่อจากแม่ เอ่อทำที่ครอบครัวทำกันมาบางทีก็ ทำกับ คู่ชีวิตของเรานะครับ ในครัวเรือนเราก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นองค์กรบริษัทก็ถือว่ามันมั่นคงระดับหนึ่งนะครับถ้าเป็นสี่ไม้เท้า The Fool คือการรื่นเริงบันเทิงใจพักผ่อนหย่อนใจไร้สาระมันมั่งชีวิตอะ เพื่อสาระอะไรกันมันนักหนาอ่านไงหกถ้วย เริ่มมีแวว ไม่ค่อยดีนะครับเรื่องความรัก The Chariot นักรบผู้ก้าวแกร่งกล้าหาญ พร้อมบวกพร้อมลุย พร้อมที่จะดันทุลัง มันคืออะไรอ่ะ สิ่งที่มองเห็นภายหน้ามันอยู่ไม่ไกลแล้วอะบางทีมันอยู่ไม่ไกลมันก็ต้องฮึดฮึดที่สุดนะครับ เหมือนลงทุนลงแรงมันเหนื่อยเต็มที่แล้วมันใกล้จะสำเร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือการเก็บตัวเพื่อหาข้อมูลเก็บตัวเพื่อศึกษาสิ่งที่เราจะ ทำมันลงไปหรือว่า จะลุยกับมันนะครับจะแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อปรับวิธีคิดปรับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันคืออยู่ในช่วง ตัดสินใจและปลีกวิเวกนะครับคุยคนเดียวคุยกับตัวเองอยู่คือคุยกับตัวเองไม่ได้แปลว่าบ้านะครับ บางทีการที่คุณคุยโดยไม่ออกเสียงมันก็มึนอยู่ในหัวนะครับบางทีคุณ ก็ออกเสียงพูดคุยไปเลยให้มันชัดเจนครับอ่ะจัสติกที่คือความยุ่งยากในการตัดสินใจแล้วก็ปิดด้วยหนึ่งไม้เท้านะครับ มีไพ่ใหญ่คือ The Chariot Justice The Fool แล้วก็ Hermit นะครับดูภาพรวมก็ ปัญหาเรื่องการเงินแน่ๆครับมีปัญหาเรื่องการเงินแน่ๆซึ่งแนะนำว่าไม่ควรเอาเอาเงินไปซื้อหรือไปลงทุนอะไรนะครับ ถ้าจะทำจะซื้อจะลงทุนอะไรให้เอาเงินคนอื่นจะดีกว่านะครับเพราะว่า ความเจ๊งวินาศสันตโลหายนะมันเห็นภาพอยู่ชัดเจนแหละครับเนี่ย เสื้อผ้าขาดลุงลิงหมดแล้วเนี่ย อธิบายไพ่ใหญ่ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ที่หยิบนะครับตอนนี้มาดูในภาพรวมที่มัน ประกอบกันมาสิบใบว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะดูไม้เท้าเรื่องการงานก่อนเรื่องการงานก็ ตอนนี้เหมือน ว่าการงานที่ทำอยู่มั่นคงแต่ว่า อันนี้มีหนึ่งไม้เท้ามันเป็นงานที่ถูกใจแล้วก็เหมือนถูกจริตอ่ะเหมือนถูก โอ้โดนในงานนี้ใช่เลยที่รอมานานที่ต้องการที่หาก็ใช่นะครับ อ่ะพ่วงมากับ The Chariot Chariot นี่ก็ มันชัดเจนแล้วว่า ไอ้งานนี้แม่งดีกว่าแน่ๆมันโอ้โหมันเจ๋งกว่าแน่ๆยังไม่เกี่ยวกับการเงินนะเพราะเงินมันขึ้นแค่นี้ แต่ทีนี้มันต้องตัดสินใจครับงานที่ทำอยู่มันก็ระดับหนึ่งแล้วดีแล้วอยู่ตัวทำอะไรนานๆอ่ะก็ดีมันก็คือชำนาญนี่ครับหลับตาทำก็ได้ ปิดตาครึ่งเดียวทำก็ได้แต่ข้อเสียคือมันมันน่าเบื่อครับมันทำซ้ำไปซ้ำมามันก็เบื่อ นั่นแหละเพราะนั้นจัตติคือการตัดสินใจที่อยู่บนเหตุและผลนะครับให้ดูใกล้ๆครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะเห็นว่ามือข้างขวานี่เขาถือดาบถูกไหมครับ ข้างซ้ายเขาก็ ถือตาชั่งมันอยู่บนหลักเหตุและผล เมื่อถึงจุดเปลี่ยนถูกที่จะต้องตัดสินใจก็จงตัดสินใจอยู่บนเหตุและผลดีกว่าการใช้อารมณ์และขาดสตินะครับเพราะมันไม่คุ้มไพ่ตัวนี้บางทีมันก็ยังหมายถึงพวกคดีคุมคดีความได้นะมีแนวโน้มไปได้เหมือนกันนะครับใครที่มีคดีความอยู่ มันก็ต้องตัดสินใจครั้งหนึ่ง ถึงจุดที่ต้องตัดสินใจครั้งหนึ่ง นึกภาพง่ายๆนะครับเพราะว่าไพ่จัสติกเนี่ยพวกสถาปนิกพวกนักออกแบบอะไรเนี่ยเขาต้องอยู่บนฐานของความปลอดภัยแล้วก็เป็นกลางความสมดุลที่สุดนะครับแล้วก็ พวก อัยการตุลาการทั้งหลายก็เป็นไพ่ใบนี้นะครับเพราะนั้นมันต้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลางนะครับ ไม่โอนเอียงนะครับก็เช่นกันนะครับถ้าคุณตัดสินใจอะไรก็อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลมันคุ้มได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินอ่ะบอกไปแล้วมันชัดอยู่แล้ว คือไม่ได้เป็นจะเจ๊งไปทั้งหมดทุกคนหรอกครับเพราะว่านี่มันภาพรวมมันไม่ได้ระบุใครเป็นคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นภาพรวม ประกอบการตัดสินใจเพื่อคุณจะได้อ่ะ ตัดสินใจนะครับ เรื่องความรักก็นี่ครับเจ็ดถ้วย เก้าถ้วยหกถ้วย The Fool จะตีความความรักว่าเป็นรักซ้อนเนี่ยมันขึ้นไพ่รักซ้อนก็แสดงว่า อาจจะพบเจอใครที่ถูกใจ อาจจะห้าวหาญ บึกบึนขาลุยหรืออาจจะแบบโหอยู่ด้วยแล้วบันเทิงว่ะอยู่แล้วแม่งมีความสุขมากเหมือนอยู่กับ คนที่พูดจาเก่งชอล้อเก่งบุคลิกท่าทางอะไรดูแบบ น่าหลงไหลไปหมด The Fool มันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ข้อเสีย The Fool ไม่มีกฎนะจะไม่มีกฎกับเขานะ The Fool อ่ะมีกฎที่เขาต่อต้านทันทีนะเขาไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นนะครับดูภาพ แต่งตัวด้วยสีสันที่ไม่สนโลก จริงๆผมก็แต่งตัวแบบนี้แหละ เพ้นเล็บด้วย เหมือนตอนแหลจริงไม่ใช่มันสวยผมว่ามันสวยไม่ได้เกี่ยวกับเป็นตุ๊ดเป็นเกย์นั่นแหละ นี่เขายืนอยู่หน้าผาครับบนหน้าผาที่พร้อมที่จะตกไปตายได้ทุกเมื่อครับแต่เขาก็ยังไม่สนใจครับยังลอยหน้าลอยตาแบบอ่า เย็นชื่นใจหมาเรียกเฮ้ย กูทำบ้างดิ เฮ้ยเดี๋ยวตกนะเว้ยมันเหมือนจิตใต้สำนึกครับ หมาดำไอ้หมาขาวเนี่ย ถ้าเรื่องความรักเนี่ยไพ่ใบเดียวของไพ่ยิปซีที่การที่เรียกว่าคนรักเก่ากลับมามันคือไพ่ตัวนี้แหละหกถ้วยเนี่ยมันมีอยู่ ใบเดียวเท่านั้นแหละเพราะนั้น อาจจะเป็นไม่ได้ว่าคุณมีคู่อยู่แล้ว แล้วสมมติว่าเลิกไป แล้วก็มาปิ๊งคนนี้เข้าปิ๊งคนนั้นเข้า ไอ้เจ้าคนเก่าก็ดันสึกกลับมาตอนนี้อีกเนี่ยมันไม่แปลกครับว่ามันช่วงเจ้าเสน่ห์ เจ็ดถ้วยอ่ะมันเป็นเลขนำโชคครับเสน่ห์เรื่องถ้วยก็เสน่ห์เรื่องความมีเสน่ห์ ใครเห็นใครรักไปเข้าที่ไหนใครก็ชอบใครก็หลงนะครับหรือว่าทำอะไรแล้วเหมือนราศีมันจับทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ ถ้าเรื่องความรักอ่ะมัน ไม่ชอบเขาเต็มไปหมดมันก็ มีคนมาลุมชอบจีบตัวเวลาว่างๆไม่มาเวลาไม่ว่างปุ๊บมากันใหญ่เนี่ยก็ใช่ครับ มันถึงขึ้นไพ่รักซ้อนไหมครับ เมื่อมันขึ้นรักซ้อนนะคุณก็ต้องเลือกบนเหตุและผลนะครับ เขาบอกว่าหกถ้วยเนี่ยการกลับมาของคนรักเก่าเพื่อนเก่าเหตุการณ์เก่าๆหรือสิ่งที่เราลืมไปแล้วอยู่ๆมันหายไปอยู่มันก็โผล่กลับมาอย่างเงี้ยก็ใช่นะครับ บางทีการกลับมาคนรักเก่าบางทีมันก็ มาสร้างอะไรเรามาสร้างปัญหาให้เราก็ได้ครับมาแบบทำให้เราเจ็บเพิ่มไปไหนหรือจะมาไถเงินเรา <laughs> มาไล่กระทืบเราก็เป็นไปได้หมดครับกลับมารักมันก็เป็นไปได้ครับ แต่ถ้าคุณเลือกแล้วอ่ะหนึ่งไม้เท้านี่คุณเลือกแล้วคุณตัดสินใจที่จะเลือกแล้วอ่ะเลือกที่ดีที่สุดครับแล้วก็ ดูแล้วมันเหมาะสมกับคุณที่สุดครับอย่างอื่นก็ไม่ต้องไปสนใจครับ ดูแค่ว่ามันคุ้มที่จะแลกคุ้มที่จะเสียคุ้มที่จะได้ไหม มันอาจจะไม่ดีช่วงแรกแต่ช่วงต่อไปมันดีเราก็เลือกนะครับ หรือว่า ดีตอนแรกแล้วตอนหลังแม่งทำท่าจะไม่ดีเราก็ไม่ค่อยไปเลือกใช้เหตุและผลใช้จิตตัวเองนี่ครับจิตใต้สำนึกตัวเองอะสำนึกเลยครับเนี่ยคิดให้จงหนักไม่ถึงก็ต้องหนักมากหรอกครับเหตุและผลมันง่ายมาก เพราะว่าคู่รักอะยังไงมันก็แค่คู่รักมันไม่ใช่คู่ชีวิตหรอกแต่ถ้าคุณหาคนที่จะเป็นคู่จริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะ ก็อยากให้หาที่ว่าที่เรียกว่าคู่ชีวิตเพราะมันต้องอยู่กันทั้งชีวิต จะไปสิ้นเปลืองเวลา สิ้นเปลือง ร่างกายเนื้อตัวไปทำไมอ่ะถ้าไม่ได้รักกันยืนยาวอ่ะมีแต่เปลืองเนื้อเปลืองตัวเปลืองใจเปลืองเวลาเปลืองหมดทุกอย่างเลย นั่นเขาเรียกความหลงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเนี่ยความลุ่มหลงมันเข้ามานะครับมันเป็นแค่ผ่านมาเพื่อจะผ่านไปทุกอย่างมันเป็นอยู่แค่นั้น การแก้ปัญหาของไพ่ฤาษีนี่ก็คือการที่ คุยกับตัวเองครับมันได้ยินเสียงในหัวหรือยังว่าตอนนี้ กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย เออตอนนี้กูมีมีมันเป็นเพื่ออะไรเออมีเขาไปเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เรามีคู่เพื่ออะไรเนี่ยเออแล้วคนคนนี้มาชอบเราแล้วเรา ควรจะชอบเขากลับไหมเนี่ย ไพ่ฤาษีเหมือนกันคุยกับตัวเองครับอย่างที่บอกอ่ะมันคือมันช่วงที่ อยู่กับตัวเองเพื่อจะเปลี่ยนวิธี ทุกเรื่องครับเรื่องการงานการเงินเรื่องสุขภาพเนี่ยสุขภาพคือโรคอ้วนโรค คอเลสเตอรอลสูงขาเข่ากระดูกข้อเนี่ยใช่หมด The Fool ว่าซุ่มซ่าม ซุ่มซ่าม เตะนู่นชนนี่อ่ะ อันนี้เรื่องสุขภาพนะครับ กลับมาที่เรื่องความรักใหม่ยังไม่จบ <laughs> พอไพ่ฤาษีมันขึ้นแล้วให้คุณไตร่ตรองและทบทวนให้ดีก่อนที่คุณจะลงมือเอาแน่ไว้เนี่ยดีสุดแล้วใช่ มันก็นะครับ มันชีวิตเราแหละถ้าเราไม่อยากเปลืองเนื้อเปลืองตัวเปลืองใจเปลืองเวลาเราก็ควรจะเลือก ที่มันดีที่สุด ชีวิตมันยังมี อะไรที่ต้องเจออีกเยอะครับ ถ้าคิดว่าดีแล้วใช่แล้วเป็นปึกแผ่นแน่นอนแล้วเอาก็ แผนเดียวแล้วใส่ไปเลยครับ ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยุคสมัยของเทคโนโลยีของการสื่อสารของความ ก้าวล้ำบางที เราก็ลืมในหลักความเป็นจริงว่าเรามีพี่มีน้องมีพี่มีเพื่อนมีฝูงมีพ่อมีแม่มีลูก มีหลานที่ต้องให้คอยเออเอาใจใส่หรือดูแลบางทีก็ ติดโทรศัพท์ติด กับ หลงติดกับกับสิ่งที่มัน อะไรอ่ะ มันมีแต่ความสุขสบายสะดวกสบายอย่างเดียวนะครับ เพราะมันคือสินค้าเขาทำมาเพื่อให้คุณสุขสบายนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการเพราะเขาต้องการเงินจากกระเป๋าคุณ เขาก็โจมตีจุดอ่อนคุณนะครับ โทรศัพท์มันคือโทรศัพท์แหละครับ อืม ผมก็ยังใช้เป็น โทรเข้าโทรออกนี่ใช้จอกดปุ่มอยู่เลย แต่นี่มันต้องทำงานมันก็ทำเพื่อที่จะทำงานนะครับบางทีอ่ะมันก็ติดจนลืม คนรอบตัวนะครับมันขโมยชีวิตขโมยเวลาคุณไปเยอะมากนะถ้าคุณคิดดูให้ดีนะเทคโนโลยีความทันสมัยเนี่ย เมื่อก่อนนะโทรทัศน์เครื่องเดียวเนี่ยย้อนไปยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยแต่ผมเป็นยังวัยรุ่นเนี่ยโทรทัศน์เครื่องเดียวเนี่ยดูกันทั้งบ้านครับแล้วมาดูพร้อมกัน เลิกดูก็แยกย้ายกันนอนเดี๋ยวนี้มีห้องใครห้องมันยิ่งมีโทรศัพท์ทุกที่ทุกเวลาเอาเข้าห้องน้ำยังได้ <laughs> นั่นแหละครับ ก็เหมือนกันที่ผมยกตัวอย่างเพื่อให้ประกอบกับการตัดสินใจว่าเพราะทุกอย่างมันมาแลกทั้งนั้นนะครับมันไม่มีได้เลยฟรีได้อย่างหนึ่งก็ต้องเอาอย่างหนึ่งแลกแลกครับไม่ใช่แลกแลกครับ คนอยากรวยเขาเขารู้ว่าเขาต้องรวยนะครับเขาก็จะยอมแลกชีวิตวัยเด็กวัยรุ่นเขาเพื่อจะทุ่มเททำงานเก็บเงินเก็บทองนะครับนั่นแหละเพื่อเขาจะหวังบั้นปลายหรือว่าเอ่อเติบโตขึ้นมาแล้วมีความสุขมีเงินมีทองใช้มีการงานมั่นคงนั่นคือเขาต้องแลกครับ เหมือนกันเช่นกันครับ คุณเลือกจะรัก คุณหรือคุณเลือกจะหลง ยังไงคุณก็ต้องแลกครับแลกกับเวลาแลกกับ อารมณ์ความคิด ความเป็นส่วนตัวการมีคู่มันต้องยอมเสียความเป็นส่วนตัวแน่ๆครับแต่อย่าลืมนะทุกคนก็มีโลกส่วนตัวถ้าคุณจะคบจะรักใครจะชอบใครสักทีแต่คน ถ้าเป็นผมผมจะมองแต่ข้อดีผมจะไม่ค่อยมองข้อเสียของใครครับ ผมถือว่าการมีมิตรดีกว่ามีศัตรูนะครับ อ่ะอาจจะเป็นพ่อม่ายไม่แอบชอบอยู่ก็ได้หรือพ่อม่ายก็แอบมีเด็กเยอะก็ได้นะครับเรื่องความรัก สมัยนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับสิ่งที่คุณทำบางครั้งมันก็ เป็นวิธีที่ล้าหลังนะครับอย่างตอนนี้ ถ้าคุณเปิดโลกมองให้ทุกๆด้านนะดูใน YouTube ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเห็นว่า วิธีประสบความสำเร็จอ่ะ บางครั้งอ่ะมันไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรขนาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ ส่วนใหญ่แล้วทำอะไรที่เรารักที่ชอบและทำมันอย่างจริงจังครับทำมันอย่างไม่ปล่อยวางทำมันอยู่กับมันทุกวันจนชำนาญเก่ง ความสำเร็จก็ตามมานะครับเนี่ยอย่างเนี้ยตอนเนี้ย นักร้องเนี่ยเอานักร้องลูกทุ่งแนวเดียวเนี่ยผมก็นับไม่ไหวแล้วผมก็ไม่รู้จักมั่งแล้วเยอะแยะไปหมดตอนนี้ก็มาแนวแฮปหน่อยเอ้ยไม่ใช่แฮป แรปฮิปฮอปอะไรเนี่ยตอนเนี้ยผมก็ไม่รู้เขาร้องอะไรกัน ซึ่งเมื่อก่อนมันทำไม่ได้ครับไม่ต้องไอ้บริษัทค่ายเทปต้องค่ายพวกนั้นเท่านั้นตอนนี้ทุกคนเหมือนมีสถานีวิทยุเป็นของตัวเองแล้ว มีสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเองแล้วมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็จงทำด้วยความรักและความสุขเมื่อทำความรักความสุขผลงานมันดีถูกไหมครับผลงานมันดี รายได้มันก็ดีตามมาความสำเร็จก็ตามมานะครับยุคนี้มันเปลี่ยน ตรงที่ว่าไม่ต้องไป เสียเวลาตามขั้นตอนแล้วครับทุกนี้มัน เรียนรัดตัดขั้นตอนได้หมดทุกอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนเกิดพฤหัสก็มีคนทักมาว่าอยากดูดวงพฤหัส จริงๆผมก็ทำอยู่นั่นแหละ แต่บอกแล้วนะโทรศัพท์มัน มันเป็นอะไรที่ เออ ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ก็ต้องยอมเขาอะบางทีมันก็ตัดบางทีหน้าจอมันก็ดับอะไรเงี้ยมันก็ใช้นานนะ เจ็ดแปดปีเนี่ยก็ถือว่านานแล้วนะ เอาตรงๆก็ยังไม่มีตังค์จะซื้ออ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ขออภัยนะครับถ้ามันลงช้าก็วันนี้ลงให้นะครับขอบคุณนะครับที่ทักทายมาว่าเอออยากดูดวงพฤหัส ทีนี้คุณก็ต้องถามนะครับถ้ามันไม่ตรง จิตตรงใจกับสิ่งที่คุณต้องการจะปลดล็อกกันอ่ะปัญหานี้อยากปลดล็อกมาปรึกษาดูจากไพ่อะไรเงี้ยมันเป็นผมดูภาพรวมอะครับมันไม่ได้ไป คนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการรู้อ่ะท่านก็ถามมาได้ในไพ่สิบใบเนี่ยผมเปิดคุณแสดงความคิดเห็นมาในทุกความคิดเห็นมาว่าเออ มันอย่างนี้ดีไหมถ้าเราตัดสินใจอย่างนั้นจะดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ได้ครับดูจากไพ่นี้ครับ การไม่กล้าหรือการระแวงหรือการโลเลหรือการ คิดแบบครึ่งกลางคิดดักหน้าคิดดักหลังบางทีเราก็เสียโอกาสนะครับ ผมเอาตัวผมเองนั่นแหละเป็นตัวอย่าง ถ้าผมไม่ไปมั่วกับ อาชีพอื่นมากมายป่านนี้ผมก็คงเป็นหมอดูที่มีชื่อระดับหนึ่งแล้วก็มีรายได้มั่นคงอยู่แล้วแต่นี้ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับทุกอย่างมันมีจุด วาระมันกำหนดกำหนดอะไรมานะครับ อ่ะนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสมีอะไรสอบถามมาได้นะครับ ช่องความคิดเห็น เพราะถ้าคุณไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ คุณไม่บอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณมีปัญหาเรื่องใดถ้าคุณไม่หาทางแก้มันปัญหามันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ย้ำว่าให้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานเหตุและผล บนสติ ที่แน่วแน่ชัดเจนแล้วก็เป็นกลางนะครับไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองแล้วก็ผู้อื่น ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ก็ลุยเลยครับระวังเรื่องการเงินนะครับระวังเรื่องการเงินนะครับเนี่ยเพราะไพ่มันอันตรายเรื่องการเงินห้าเหรียญนี่มันย่ำแย่ คงไม่ย่ำแย่ไปทุกคนหรอก ปัญหามันมีได้ทุกคนและคนหนึ่งก็มีปัญหาไม่เหมือนกันได้นะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านทุกคนมีความสุขกับ สิ่งที่เป็นอยู่ตามอัตภาพของท่านนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับสิ่งที่ท่านทำ กับคนที่ท่านรัก ดูแลคนที่รักท่าน ดูแลคนที่ท่านรักให้ดีนะครับพ่อแม่บุพการีอย่าลืมอย่าทอดทิ้งนะครับเพราะมันเป็นวิธีทางลัดที่คุณพบกับความสำเร็จหรือความเจริญเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด เก้าอี้แชร์ไป <laughs> ส่งเก้าอี้ไปให้เพื่อนๆ แล้วก็ถูกอกถูกใจให้ผมหน่อย เป็นกำลังใจครับ กำลังใจ ผมไม่ได้มีรายได้หรอกครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีรายได้อะไรนะครับ ก็อยากจะทำมันไปให้สุดนะครับ ผิดถูกประการใดก็ ชี้แนะอะไรกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ